ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่างชิงนะครับจากร้าน เอ ดี แบตเตอรี่ทุ่งสงครับวันนี้ ผมจะมาแนะนำนะครับ รถนะครับที่ใช้แบตเตอรี่สองลูกนะครับหรือว่ารถที่ใช้ระบบ ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับเป็นรถบรรทุกนะครับแบตเตอรี่ลูกหนึ่งนะครับจะ มีแรงดันที่ สิบสอง โวลต์นะครับพอต่ออนุกรมกันนะครับมันจะเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ มี ส่วนใหญ่นะครับมีสาเหตุส่วนใหญ่นะครับที่ ว่านะครับถ้าเรา เอาแบตเตอรี่สองลูกไปใช้งานพร้อมกันนะครับโอกาสเสียนะครับมันจะเสียไม่พร้อมกันนะครับก็มี ลูกค้า บางคนนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เวลาเขาจะไปเปลี่ยนแบตเตอรี่นะถ้าบางคนที่พอมีความรู้ด้านช่างนะครับเขาจะเปลี่ยนแบตเตอรี่แค่เพียงลูกเดียวก่อนนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ยี่สิบสี่โวลต์สองลูกนะครับเวลามันเสียมันจะเสียไม่พร้อมกันนะครับมันจะมีลูกใดลูกหนึ่งนะครับมันจะค่อนข้างจะเสียเยอะกว่านะครับ ก็เวลาเขาเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนเพียงลูกเดียวนะครับแต่ว่าการเปลี่ยนเพียงลูกเดียวนะครับ อีกลูกหนึ่งเสียนะครับแล้วก็อีกลูกหนึ่งยังพอใช้ได้นะครับพอพอเขาเปลี่ยน ลูกใหม่ปั๊บนะครับลูกเก่าที่ยังดีอยู่นะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันดีมันไม่เต็มร้อยนะครับก็ เวลาเราเอาไปเปลี่ยนใหม่นะครับ ลูกใหม่กับลูกเก่าที่ยังดีอยู่นะครับ มันจะทำให้ลูกใหม่นะครับที่เพิ่งเปลี่ยนนะครับมันจะมีโอกาสเสียเร็วขึ้นนะครับมันเป็นเพราะอะไรครับก็มาดูกันเลยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแสดงให้ดูนะครับ อันนี้ สมมุตินะครับอันนี้เป็นแบตรถเก๋งนะครับไม่ได้เป็นรถของ บรรทุกจริงๆนะครับเป็นรถเก๋งนะครับแต่ว่าจะมาแสดงให้ดูว่ามันจะใช้สองลูกนะครับก็ต่ออนุกรมกันนะครับ อันนี้สมมุติให้ลูกนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ที่ แบตเตอรี่ลูกเก่านะครับแต่มันยังพอใช้ได้นะครับ ให้ลูกนี้เป็นแบตเตอรี่ใหม่เลยนะครับแบตเตอรี่ใหม่นะผมเดี๋ยวผมจะมา วัดค่าให้ดูก่อนนะครับ ว่า มันมันจะทำให้ลูกใหม่มีอาการเสียเร็วขึ้นอย่างไรนะครับมันเป็นเพราะอะไรนะครับวันนี้ผมจะมาแสดงให้ดูครับสมมุติ ให้ลูกนี้เป็นลูกใหม่นะครับ สมมุตินะครับสมมุติ อันนี้สมมุติว่าเป็นลูกใหม่เลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี เอ นะครับ ลูกใหม่นะครับ แล้วก็มาวัดอีกลูก อันนี้เป็นลูกลูกเก่านะครับ แต่มันยังพอใช้ได้นะครับ ก็ไม่ยอมเปลี่ยนพร้อมทั้งสองลูกนะครับ ก็ยังใช้อยู่ มาวัดดูค่านะครับ นี่การเป็นการสมมุตินะครับ นี่ลูกนี้ สี่สิบห้า ซี ซี เอ นะครับ สมมุติว่ามันยังพอใช้ได้นะครับ แล้วก็เอามาต่ออนุกรมกันสองลูกนะครับ มันก็สตาร์ทติดรถได้นะครับ แต่ ลูกที่ มันไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะทำให้ลูกที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสียเร็วขึ้นนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ มาดูเลย อันนี้เดี๋ยวผมจะ แยกชาร์จให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ลูกที่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการแสดงแยกชาร์จแต่ละลูกให้ดูก่อนนะครับ คีบเลยนะครับ อ่า คีบเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็น มาวัดกันเลยนะครับ ตั้งไว้ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ ดูที่ กระแสนะครับ อ่าอันนี้ อันนี้ผมยังไม่ได้ปรับ step แล้วก็ปรับ step สังเกตกระแสตรงนี้นะครับ อ่า ปรับ step ที่หนึ่ง กระแสไม่ขึ้น step ที่สอง ขึ้น ศูนย์จุดเจ็ด step ที่สาม สอง เอ็ม step ที่สี่นี่ step ที่สี่นะครับ ประมาณประมาณ สาม เอ็ม นะครับ ประมาณว่า สาม เอ็ม เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวผมจะปลดแล้วก็มาคีบลูกนี้นะครับ นี่ก็อ่อนลงก่อน ประมาณประมาณว่า สาม เอ็ม นะ อันนี้มัน มันลงเรื่อยๆนะ เป็นเพราะว่ามันเป็นแบตเตอรี่ดีอยู่ เดี๋ยวผมจะ คีบลูกนี้ดูนะครับ ลูกที่ยังพอใช้ได้นะครับ นี่ ดูนะครับ ปรับ step ที่หนึ่งอ่า step ที่สอง step ที่สาม step ที่สี่อ่า ทุกคนเห็นอะไรไหม นี่ครับ step ที่สี่นะครับ แบตเตอรี่ที่ลูกยังไม่ค่อยดีนะครับ มันกินกระแส ห้า เอ็ม นะครับ ห้า เอ็ม แต่ว่า ลูกที่ลูกนี้ครับ ลูกที่ยังดีนะครับ อ่าปรับ step ที่สี่มันจะกินที่ สาม เอ็ม นะครับ สาม เอ็ม แล้วก็ลดมา ประมาณ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า เอ็ม อันนี้ อันนี้ลูกนี้ ห้า เอ็ม นะครับ พอเราชาร์จเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ทุกคนมาดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมปิด ระบบก่อน แล้วก็ทำการต่อแบบอนุกรมนะครับเหมือนในรถนะครับ เดี๋ยวจะชาร์จเป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับ อันนี้ บวกลบบวกลบ โอเคไปก่อนนะครับ นี่ เปิดเครื่องดูครับ เอาลงก่อน คีบนะครับ ตอนนี้แรงดัน ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับปรับไปที่ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับหนึ่ง สอง สาม ดูนะครับดูที่ผมปรับสเต็ปเลยนะครับอันนี้ต่อเป็นแบบยี่สิบสี่โวลต์เลยครับ อนุกรมกันนะครับ ก็ปรับหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ครับสี่สเต็ป อ่านี่ครับนี่คือ ใส่ที่ทำไม ลูกแบตที่ ยังไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะทำให้ลูกที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียเร็วขึ้นนะครับมันเป็นเพราะว่านะครับ เห็นไหมครับกระแส กระแสที่เราชาร์จนะครับ ตอนนี้ต่อเป็นแบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับ กระแสชาร์จมันอยู่ที่ ประมาณ สี่แอมป์ สี่แอมป์นะครับซึ่ง มันจะมันจะจับลูกที่ว่าไม่ค่อยเสีย อ่ามันจะจับแบตเตอรี่ลูกที่ยังไม่ค่อยดีนะครับมันจะกินกระแสเยอะกว่านะครับลูกนี้ ประมาณห้าลูกนี้ ประมาณ สองจุดห้า นะครับแต่ว่าเพื่อเมื่อเราชาร์จ อ่ารวมกันนะครับเห็นไหมครับทุกคนกระแสตอนนี้ กระแสชาร์จจะอยู่ที่ สามจุดแปด นะครับ สามจุดแปด ซึ่ง กระแส มันจะสูงกว่าลูกนี้นะครับคือกระแสที่ชาร์จลูกนี้ประมาณ สองจุดห้า แอมป์นะครับดังนั้นกระแสที่มันชาร์จแรงนะครับชาร์จตัวนี้ สามจุดห้า นะครับมันจะดึงให้แบตเตอรี่ลูกนี้เสียเร็วนะครับ ถึงถึงแม้แบตเตอรี่ลูกนี้แบตมันเต็มแล้วนะครับเต็มไม่กินกระแสแล้วนะครับแต่กระแส มันก็ยังวิ่งแบบนี้นะครับมันก็ทำให้แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับเกิดอาการร้อน บวมเร็วขึ้นคือทำให้มันเสีย เร็วขึ้นนะครับนี่ก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมมันดึงให้แบตเตอรี่ลูกที่ใหม่เสียเร็วขึ้นนะครับเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นเพราะว่าลูกแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับมันกินกระแสอยู่นะครับเวลามันชาร์จ แบบอนุกรมกันนะครับก็มันกระแสมันจะเท่ากันทั้งหมดทั้งวงจร ทำให้แบตเตอรี่ลูกนี้เสียเร็วขึ้นนะครับดังนั้นเวลาเราเปลี่ยนนะครับ ก็ควรเปลี่ยน ใหม่พร้อมกันทั้งสองลูกเลยนะครับ แล้วก็ลูก ที่ยังดีอยู่นะครับ เอาไว้เป็นตัวสำรองก็ได้นะครับ หรือว่าเราเอาไป ใช้กับรถกระบะเรา ที่ใช้แบตเตอรี่ลูกเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าจะขายก็ได้นะครับ เวลาเปลี่ยนใหม่นะครับ เราจึงควรเปลี่ยน พร้อมกันทั้งสองลูกนะครับ เพื่อมันไม่ให้เพื่อจะทำให้ลูกใหม่นะครับ ไม่เสียเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็ เป็นข้อมูลดีๆนะครับ ที่จะมา บอกให้ทุกคนได้รู้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกชาร์จให้ดูใหม่นะว่ามันกินกระแสเท่าไหร่นะครับ อันนี้กระแสรวม ทั้งวงจร สองลูกนี้กินกระแสที่ สามจุด นี่ครับ สามจุดสี่ ประมาณ สามจุดสี่ แอมป์นะครับ ประมาณนะครับ ซึ่งที่จริงแล้ว แบตเตอรี่ลูกนี้มันเต็มแล้วนะครับ ไม่ต้อง จำเป็นชาร์จก็ได้นะครับ ถ้ามันชาร์จกระแสแรงแบบนี้ครับก็คือมันจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมลูกนี้เสื่อมเร็วนะครับ แล้วก็ร้อน เห็นไหมครับ ลูกนี้กินกระแสเพียงลูกเดียวนะครับ แต่ว่าทำให้ลูกนี้ต้องกินกระแสด้วยนะครับ จึงจะทำให้ มันเสียเร็วเสื่อมเร็วนั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะแยกชาร์จให้ดูนะครับ แยกชาร์จใหม่นะครับ ปิดก่อน อืม เอาแยก ชาร์จชาร์จลูกนี้ก่อนนะครับ หนึ่งสองยี่ ตอนนี้ขึ้นมาสิบสองจุดหนึ่งครับ นี่ครับหนึ่งเอาใหม่ครับ หนึ่งสองสาม สี่ นี่ครับ ได้แยกชาร์จใหม่เป็นลูกเดียวนะครับ กินกระแสที่ สี่จุด สี่จุดสี่แอมป์นะครับ เดี๋ยวจะลองชาร์จลูกนี้ดูนะครับว่ามันกินเท่าไหร่ อืม หนึ่ง step สอง step สาม step สี่ step นะครับตอนนี้ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง แบตเตอรี่ลูกนี้มันเต็มแล้วนะเพราะว่าเป็นแบตเตอรี่ดีนะครับเห็นไหมครับกินกระแส ลงเรื่อยๆนะก็จะเหลือคือประมาณสองแอมป์ สอง เอ็ม แต่แยกชาร์จเมื่อกี้เห็นไหมมันต่างกันครับลูกนี้ลูกนี้กินกระแสเยอะกว่าลูกนี้กินกระแสน้อยกว่าแต่พอโดยรวมแล้วนะครับมันก็ อ่ามันจะกิน กระแสสูงกว่านะครับประมาณถ้าเท่าลูกลูกที่ไฟมันหมดเยอะนะครับซึ่งจะทำให้ ลูกนี้ เสื่อมไวนั่นเองนะครับทุกคน ก็ถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยครับก็อย่าลืมกด ไลค์กด คอมเมนต์นะครับกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยครับผมช่างจริงจากร้าน เอ ดี แบตเตอรี่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชครับผมสวัสดีครับ